ตอนนี้เมย์อยู่วัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ ที่มีพระนอนอยู่นะคะ ตรงนี้ เป็นด้านหน้าแล้ว ที่จะมีพี่ยักษ์นะคะ พี่ทศกัณฐ์เอ้ยไม่ใช่ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ซ้ายขวา อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่มีลานสวยๆให้เห็นตรงนี้นะคะ เมย์ไม่แน่ใจว่าคนเยอะหรือเปล่า อันนี้คือวัดที่สองที่เมย์มาวันนี้นะคะ เมย์ยืนอยู่ตรงกึ่งกลางนะ
ที่ประเทศอินเดียเนี่ยผมว่า แหมหลายสิบเท่าเลยแหละหลายสิบเท่าเลยนะครับ
เมื่อยืนอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ จะเห็นได้เลยว่าโล่งกว้างมากๆนะคะ ครั้งนี้ เราจะมาไหว้ พระนอนที่ใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทยนะคะ
อ๋อวันนี้มีหล่อพระแต่เป็นวันสำคัญของในหลวง ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี วันมาฆะหล่อไปแล้วหล่อเศียรวันวิสาขะหล่อหน้าอกวันนี้ หล่อหน้าตัก แล้วก็ อีก5 วันหล่อฐาน แล้วมีพิเศษไปแล้ว1 วันนะครับวันที่ 18 เมษายน ทองคำ160
เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์นะคะ สร้างเมื่อพ.ศ. 2521 ความยาวตั้งแต่ยอดเกศถึงพระบาทเนี่ย 26 วา 1 ศอก 9 นิ้ว หรือประมาณ 53 เมตร กว้าง 7.5 สูง 18 เมตรนะคะ ที่นี่เรียกว่าวัดกลางนะคะ จนมาเป็นวัดพระนอน ทุกคนก็เลยเรียกกันว่าวัดพระนอน ติดปากมาจนทุกวันนี้นะคะ ภายในองค์พระนะคะ แบ่งเป็น 4 ชั้น มีห้องปฏิบัติกรรมฐาน ห้องประดิษฐาน พระอรหันต์ 500 รูป ภาพวาดนรกสวรรค์นะคะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากมาย โดยมีไฮไลท์ที่ชั้น 4 นะคะ ซึ่งบรรจุ พระสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจาก โคลัมเบียนะคะ ประเทศศรีลังกาเมื่อปี 2530 แล้วก็ห้องประดิษฐานหัวใจพระนอนที่มีแห่งเดียวในโลกนะคะ ตรงนี้คือจุด unseen ของวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ
อันนี้คือตรง หัวใจพระพุทธเจ้านะคะ ขอทุกคนได้รับพลังได้รับหัวใจที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ มีพลังแรงใจแรงกาย ด้วยกันนะคะ มาถึงชั้นที่มีหัวใจของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นจุดที่สูงสุดของ ที่เราเดินขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนก็มากราบไหว้สักการะ ให้หัวใจของตัวเอง มีพลังมีแรงใจแรงกาย มีความสุขสมบูรณ์นะคะ ให้ร่างกายของเราแข็งแรง นะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับบุญกุศลไปด้วยกัน ในตอนนี้เลยนะคะ อันนี้วัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนมากราบไหว้แล้ว ก็ แนะนำให้ขึ้นมาชั้นบนนี้นะคะ
บุญรักษาทุกท่านค่ะ